สัตวแพทย์อาสา จส.100
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะนี่ก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็จะได้ยินข่าวว่าเนื้อแดงเนี่ยค่ะมีการใส่สารนู่นสารนี่เพื่อให้สีเป็นสีแดงทำให้แต่ว่าพอทานเข้าไปเนี่ยก็จะมีผลร้ายต่อผู้ที่ทานผู้บริโภคนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางนายสัตวแพทย์สรวิศ ธานีโตค่ะนายก สัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะคุณหมอสรวิศคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสิริวัลครับ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องถามก่อนเลยนะคะว่าในสารที่เขาเรียกว่าจะเป็นสารที่ฉีดเข้าไปในเนื้อแดงเนี่ยค่ะมันเป็นสารอะไรที่เขา ฉีดเข้าไปบ้างนะคะคุณหมอที่มันจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่ทานหรือผู้บริโภคอะค่ะ
ครับผมก็ขอทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนนะครับว่า
ค่ะ
สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยก็คือเป็นสารกลุ่มเบต้าโกนิสอย่างหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นสารนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เราในประเทศเราเนี่ยที่เราตรวจพบเนี่ยจะมีอยู่3ประเภทนะครับใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เรคโทพามีนนะครับเคลนบูทารอลแล้วก็ซาบูทามอลนะครับ
ค่ะ
ตัว ซาบูทามอลแล้วก็เคลนบูทารอลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยาที่รักษาโรคหอบหืด ในมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรคโทพามีนเนี่ยก็ เป็นสารเร่งเนื้อเป็นเบต้าโกนิสชนิดหนึ่งทีนี้การใช้เนี่ยนะครับการใช้เนี่ยก็เกิดจากการที่
อืม
ผู้ที่ ต้องใช้คำพูดว่าเห็นแก่ตัวนะครับ
อ่าค่ะ
เห็นแก่ตัวนะครับมาโดยที่ไม่ได้เห็นประโยชน์ของส่วนรวมนะครับก็ ลักลอบนะครับนำเภสัชเคมีภัณฑ์พวกนี้นะครับ ที่เป็นยาที่ผมบอกเนี่ยเอามาผสมกับอาหารสัตว์นะครับเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยให้ สัตว์บางชนิด กินนะครับอย่างเช่น สุกรนะครับหรือว่าโคเนื้อนะครับซึ่ง ยาประเภทนี้เนี่ยครับก็จะทำให้ เนื้อแดงเนี่ยเพิ่มเนื้อแดงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ไขมันนี่น้อยลงนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่ง เป็นที่นิยมของผู้บริโภคแต่ว่าอันตรายนี่มากมายนะครับอันตรายของสารพวกนี้นะครับก็อย่างว่านะครับก็คือ หนึ่งทำให้เกิดในเรื่องของ การทำงานของหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเนี่ยผิดปกตินะครับ
อืมค่ะค่ะ
อันที่สองก็คือว่าในพวกที่เป็นมีความดันโลหิตสูงอะไรอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดอาการมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อันที่สามก็คือ กลุ่มพวกที่มีเป็นโรคพวกไทรอยด์หรือว่าโรคทางเมตาบอลิซึมต่างๆเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หญิงมีครรภ์เนี่ยก็อันตรายอาจจะอันตรายต่อบุตรด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะครับสรุปแล้วก็คือเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะอย่างนี้ฉันที่ถ้าไปซื้อ เนื้อหมูเนื้อวัวอย่างเงี้ยค่ะจะสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองไหมคะว่าเอ๊ะจะมีสารเร่งเนื้อแดงอยู่ไหมหรือว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงอะคะคุณหมอ
คืออย่างนี้นะฮะสารเร่งเนื้อแดงพวกนี้เนี่ย ก็คือว่าหลังจากใช้แล้วเนี่ยครับ เราทางผู้ที่ลักลอบใช้เนี่ยก็
ค่ะ
คือ สารตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอยู่อย่างก็คือไม่มีระยะการหยุดการให้ยานะครับหมายถึงว่าถ้าเลี้ยงสุกรก็จนจับสุกรไปขายเข้าโรงฆ่าเนี่ยก็จะต้องใช้ตลอด
อืมค่ะ ก็ยังให้อยู่ค่ะ
ให้อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับก็เป็นอันดีเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตอนนี้เรามียุทธศาสตร์
ค่ะ
สินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับดร.ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิแล้วก็อธิบดีกรมปศุสัตว์เนี่ย มีความเป็นห่วงเป็นใยกับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ทำโครงการในเรื่องของ รณรงค์นะครับเรื่องของ การ ใช้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการอย่างเข้มงวดในทุกๆจังหวัดนะครับแต่เข้มงวดมากที่สุดก็ในจังหวัดที่ ในเขตปศุสัตว์127นะครับก็คือที่มีสุกรเลี้ยงอยู่ประมาณ 80% นะครับ โดยใช้
อืมค่ะ
การตรวจนะครับ โดยใช้ test kit เนี่ยครับเขาเรียก test kit อย่างง่ายซึ่งประมาณ5นาทีก็รู้ผลเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ที่หน้าโรงฆ่าเลย ที่หน้าโรงฆ่าเลยเพราะนั้นโรงฆ่าสุกรเนี่ยพอเอาสุกรเข้ามาเนี่ยเราเจ้าหน้าที่เราตรวจเลย
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าตรวจพบว่ามีสารเหล่านี้อยู่เนี่ยภายใน5นาทีเนี่ยเราก็ไม่อนุญาตให้สุกรนี้เข้าฆ่าโดยเด็ดขาด ตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องกักสุกรไว้จนสุกรนี้ไม่มีสารตัวนี้อยู่นะครับซึ่งช่วงที่กักอยู่เนี่ยก็ทางผู้ที่เป็นเจ้าของสัตว์นะครับก็คืออาจจะเป็นโรงฆ่าเลยต้องรับผิดชอบซึ่งอันนี้แหละครับทำให้ ผู้ประกอบการนี่เข็ดหลาบเพราะว่าขาดทุนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ เขาเรียกว่าย้อน traceability อะครับ
ค่ะ
กลับไปนะครับที่ว่ามาจาก
มาจากไหนค่ะ
ที่ฟาร์มไหนนะครับแล้วก็ฟาร์มที่นั่นจะต้องโดนนะครับในเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมายก็คือตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ปี 2558 นะครับซึ่งโทษจำคุก3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทส่วนในเรื่องของ เราจะดูว่ายังไงเนื้ออะไรต่างๆเนี่ย
อืมค่ะ
ก็ คือตอนนี้นะครับถ้าเราไปตลาดโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนนี่นะครับ
ค่ะ
เราไป ในเรื่องของเลือกซื้อเนื้อสุกรหรือเนื้ออะไรอื่นๆเนี่ยอันแรกเลยเราต้องดูหนึ่งว่ามีเนื้อเนี่ยดูสดใหม่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือมีกลิ่นหรือเปล่านะครับอันนี้คือปกติทั่วไปถ้ามีกลิ่นก็ไม่ควรจะซื้ออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามคือถ้าสุกรเนี่ยดูนะครับว่าเนื้อแดงเนี่ยมันมากผิดกว่าปกติหมายถึงว่าไขมันเนี่ยน้อยมากนะครับ
อืมค่ะ
อะไรหรือเปล่าไม่มีมันเลยคือถ้าเราสุกรเราสมัยก่อนเมื่อสัก10 กว่าปีก่อน15 ปีก่อน20เราสมัยเรายังเด็กๆอยู่นะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีไขมันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยไขมันจะน้อยมากแล้วสีแดงนี่จะแดงมากอะครับ
อืมคือแดงเยอะแดงมากไขมันน้อยค่ะ
แดงเยอะแดง แบบแดงน้อยแดงแบบผิดปกติอะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่สีแบบชมพูเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตามก็อันนี้ ก็ควรสงสัยแล้วแล้วก็ลองเอานิ้วกดดูหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าดูแล้วไม่นุ่มเลยมันแข็งแบบกระด้างอย่างเงี้ยนะครับก็น่าสงสัยไม่ควรจะซื้อนะครับ
อืมค่ะ
ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากการดูตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยากอะครับ
ค่ะ
ก็เรามีโครงการนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยก็คือปศุสัตว์โอเค
ค่ะ
นะครับโครงการนี้เป็นโลโก้ซึ่งเปิดตัวแคมเปญไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ คือปศุสัตว์โอเคเนี่ยจะมาจากฟาร์มที่ได้รับรองมาตรฐานคือ JAP Farm นะครับ
อืมค่ะ
มาจากโรงฆ่าที่ได้มาตรฐานแล้วก็ ถูกต้องตามหลักของสุขานามัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตรวจ ไม่พบเชื้ออะไรต่างๆที่ทำให้ก่อโรคนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เขียงเนี่ยจะต้องสะอาด นะครับเขียงสะอาดก็เราจะให้ตราปศุสัตว์โอเคไปซึ่งตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มีผู้เข้าร่วมแล้วเนี่ยหลาย รายเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้ง Modern Trade แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะทำให้ได้500แห่งทั่วประเทศไทย นะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบมีคุณภาพนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เราสามารถจะตรงไปดูที่เลือกซื้อที่เขียงที่มีปศุสัตว์โอเคครับ
ค่ะ อืมค่ะ ท่านนายแพทย์คะก็คืออย่างเช่น จริงๆแล้วเนี่ยการตรวจเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจที่โรงฆ่าหรือที่ฟาร์มนะคะแล้วอย่างนี้คือจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคยังไงคะเพราะว่า
ครับ ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วคนผู้บริโภคเนี่ยก็คือก็สิ่งที่เขา ซื้อคือหลายท่านบอกอาจจะเลือกเนื้อที่แบบไขมันน้อยบ้างก็ได้แต่ว่าในส่วนของต้นน้ำเองคือผู้ผลิตเองนะคะเจ้าของฟาร์มเองอ่ะจะเป็นผู้ที่ใส่สารเหล่านี้มาเนี่ยในส่วนของการนอกจากเราจะไปตรวจหน้าโรงฆ่าสัตว์นะคะหรือว่าที่ฟาร์มแล้วเรามีมาตรการอื่นอีกไหมคะที่จะเหมือนเป็นการป้องกันป้องปรามไม่ให้เขาใช้สารนี้อีกค่ะ
ครับก็มาตรการอื่นเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยคือความเข้มข้นของมาตรการอันนี้เนี่ยเข้มข้นมากนะครับ
ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้ลงไปด้วยตนเองเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็ท่านก็บอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเจอเคสในลักษณะที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงนี้ท่านยอมไม่ได้
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ก็คือต้องกักแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องคอยดูแลนะครับไม่นั้นก็ท่านก็ จะไม่ยอมเจ้าหน้าที่ต้องเข้มแข็งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเขียงนะครับที่ผมบอกนะครับตอนนี้เนี่ยโครงการปศุสัตว์โอเคนี่เราร่วมมือกับกรมอนามัย
ค่ะ
นะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยว่าจะต้องดำเนินการตรวจเนื้อที่เขียงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ทำมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำเข้มข้นเป็นพิเศษนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมว่า
ค่ะ
ปศุสัตว์โอเคเนี่ยครับจะเป็นคำตอบว่าต่อไปเนี่ยท่านจะต้องเลือกเข้าไปตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าท่านไม่แน่ใจว่ามาจากไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีแหล่งที่มาอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการ ป้องกันปราบปรามมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างว่านะครับเนี่ยก็มีคนเห็นแก่ตัวนะครับที่ยังทำอยู่เนี่ยก็ยังมีอยู่ส่วนหนึ่งเราก็ยังพบอย่าอยู่แต่ว่า
ก็ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ดีหน่อยหนึ่งที่ว่า มีพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ออกมาใหม่
อืมค่ะ
นะครับซึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยเราตรวจได้เฉพาะอาหารเท่านั้นจึงจะดำเนินคดีได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างลำบากเพราะว่าเขาใส่ในน้ำให้สัตว์กินนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวนี้น้ำก็คืออาหารสัตว์ด้วยก็เลยดำเนินคดีได้เลยครับครับผม
ค่ะตรวจได้ ค่ะ ค่ะยังไงขอบคุณมากมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ยินดีมากครับเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสา จส.100